Love you เป็นแล้วใจมันอ่อนอ่อนอยากจะอ้อนเธอมาดูช่วยมาดูแลรักษากันหน่อยเถอะ
ดีใจจังเลยอ่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ส่งเสียงกรี๊ดให้นะคะ อ่าโอเค จะบอกว่า <laughs> จริงๆก็แอบขึ้นมาหลายคอนเสิร์ตแล้วเหมือนกันนะคะคอนเสิร์ตใหญ่ แล้วก็วันนี้คอนเสิร์ต สลับกันร้องเพลงคนนู้นคนนี้มาร้องด้วยกันเต็มไปหมด วันนี้อยากเห็นโฟร้องเพลงกับใครคะ พักไทม์ไทยก่อนนะคะ เพราะว่าฉันไม่มีอะไรที่ลืมบอกนะคะบอกไปหมดแล้ว อะไรอะไรคะตะโกนอะไรกันข้างล่าง อ้าวโอเคจริงๆวันนี้เนี่ย โฟเนี่ยเตรียมเพลงช้ามาเยอะมากๆเตรียมมาหมดทุกเพลงเลยที่ฮิตมาหมดจริงๆมีอย่างเดียวที่ไม่มาค่ะใครคะ ครั้งนี้จะบอกเลยว่าเพลงช้าแบบเยอะมากๆจริงๆแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะร้องตามกันได้อย่างแน่นอนแต่ว่า ดิฉันยืนคนเดียวก็อาจจะเหงาบ้างอะไรบ้างเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีคนที่มาร้องกับฉันด้วยจะเป็นคนที่คุณคิดอยู่หรือเปล่านะ ไม่ใช่ค่ะ เบื่อแล้วค่ะร้องกับผู้ชายขอไปร้องกับน้องๆผู้หญิงดีกว่าเพราะว่าไม่อยากร้องกับผู้ชายเยอะเดี๋ยวมันจะดูไม่ดี อะไรอ่ะ อ่ะโอเคไม่พูดเยอะแล้วเดี๋ยวจะรำคาญนะคะเพราะว่าวันนี้รับบทนักร้องเนาะอ่า เพลงขึ้นมาได้เลยค่ะ
หายใจออกหาเธอ เป็นอะไรมากไหมใจลอยแบบ หายใจเข้าก็หาเธอ หายใจออกก็หาเธอ แต่ก็โอเคนะเพราะมันเหนื่อยดี ทิ้ง มาเป็นผู้หญิงที่ต้องไม่มี ไม่ มาแต่ฉันรับฟังถ้อยคำที่บาดหัวใจ ที่เกินจะทนไหว ทำลายกันเหลือเกิน เปลี่ยนกันจะได้ไหม ฉันรักไม่ไหวหรอก
เต็มอิ่มไหมคะ ยังเหรอ อันนี้เริ่มเหนื่อยแล้วนะ เอาอีกเหรอคะ โอ้ย แต่ว่า ไหนๆมาทั้งทีจะบอกว่า ฉันก็อยากจะร้องเพลงคนเดียวเหมือนกัน เพราะ เพราะว่า หลังจากที่ได้ขึ้นมาสองคอนเสิร์ตเนาะก็รู้สึกว่าเออตัวเองก็เหมือนจะเริ่มเก่งแล้วตอนแรกจะบอกเลยนะว่าเออขอเมาส์หน่อยละกัน ตอนแรกคอนเสิร์ตนี้ไม่มีชื่อดิฉันค่ะ ก็เดี๋ยวจะเล่าแก้วอย่าเพิ่งเอออย่าเพิ่งรีบรับแอคสิ ตอนแรกเลยคอนเสิร์ตเนี่ยไม่มีชื่อดิฉันเพราะดิฉันบอกว่าดิฉันไม่มั่นใจที่จะแบบเออยืนร้องเพลงคนเดียวบนเวทีอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบอ่ะโอเคไม่เป็นไรในเมื่อโฟไม่มั่นใจไม่เป็นไรไม่ต้องมาก็ได้ แต่พอไปขึ้นเออก็ง่ายเหมือนกันเนาะแต่พอไปขึ้นคอนเสิร์ต ดี ทู บี ปุ๊บ ทางกามิโทรอีกรอบ เชื่อสิโฟพี่ว่าโฟทำได้ เราก็เลยบอกว่า เฮ้ยพี่มันจะได้จริงเหรอพี่ว่าได้ บอกร้องได้เหรอไม่พูดจะได้ พูดได้มากๆแล้ววันนี้ก็เลย รับบทนางพูดอีกค่ะ จอขึ้นมาเลยค่ะบอกว่าพูดไปเยอะๆนะเพราะว่าศิลปินท่านต่อไปที่จะขึ้นเนี่ยเขาเปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ ดิฉันก็เลยต้องรับบทนางพูดไปอีกแล้วนะคะแต่ว่าไม่เป็นไรหวังว่าทุกคนคงจะยังไม่เบื่อกันเนาะเบื่อที่โฟพูดไหมคะ พูดดีกว่าร้องเพลงใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทำให้เสียน้ำตา